แม่งไงปวดหัวเลยว่ะ
Official โอ้โหไอ้เหี้ยมันทุเรศจังวะท่าเนี้ย ไอ้เหี้ยโคตร
มึงคิดว่ามีแต่มึงเหรอเนี่ย
โคตรทุเรศเลย
คิดว่ามีแต่มึงเหรอเหี้ย
เฮ้ย
เรื่องมี
มันก็ก้าวของมันอยู่ดีๆนะ
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
อย่าเพิ่งเริ่มทำสงครามกันเลยครับพี่
เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ
พี่ครับ
เอ๊ะเด็กเหี้ย
อ๋อกูให้เล่นกูให้เล่น
เอ้ย
สวย นี่เลย
เพื่อนๆอย่าเพิ่งทำสงครามกันเลยครับตรงนี้มันไม่ดีเท่าไหร่ โอ้ยเฮีย
ไม่กิน
เปิดก่อนได้เปรียบไอ้สัตว์
เฮ้ย
เฮ้ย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 ไม่เล่นไม่ได
อย่ากูไม่มีกูไม่มี
้
ในสุดท้ายกูไม่มีย่อ
เปิดก่อนได้เปรียบ
โอ้โห กูลงตองได้เลยไหมเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย
ที่พูดเยี่ยผมชนะไปแล้วนั่นแหละพี่ โอ้ยพี่โทษทีนะมันมีแค่นี้อ่ะ
เฮ้ย
เกินเกิน
โทษทีนะมันมีแค่นี้อ่ะ
เห็นไหนมึงเกียนนี่
อ่า แป้ง
อ่า
เปิดก่อนได้เปรียบ
เหมือนมึงลงสาม
เอาพี่ผมรู้
ทำเลยอ่ะ
รอบอะ
ว่าพี่อยากอยากล้างแค้นนะ
ไม่มีให้ล้างไอ้ กูบอกแล้วกูลงตองได้กูลงไปแล้วไอ้เหี้ย
อะไรวะไหนมึงดูดีวะ
เออ
ปื้มอย่าปื้มอย่า มองตาพี่น้อง
คิดนานคิดนานก็แบบ
นึงเน็ตช้า
มองตาพี่
เน็ตปิงแล้วมันกูได้กลิ่นเลยอะ
เนี่ยไอ้ยี่ดวงดีชิบหายเลย
มึงรู้ไหมกูมีอยู่สองสีอะตอนเนี้ย กูมีอยู่สีเดียวแล้วตอนเนี้ยกูมีอยู่สีเดียวแล้ว
เอา เอาเอาเอากูโดนพับกูโดนพับ
<laughs> อะไรวะ
เออได้ละได้ละเฮ้ยเฮียวีสุดท้ายที่กดอ่ะเฮีย
เหี้ยอะไรวะ
ไม่ใครมันเล่นกูปะวะกูโดนเล่นเมื่อกี้นะ
เดี๋ยวสยอง เอาอยู่คุณไม่มีสีเหลืองเหรอ
นี่ไง กำลังจะมีเพื่อนกำลังจะมี
Official น้องโรยสัส
You are my special
อ่า you are my special ไง
โอ้ แปลก โอ้โห
เฮีย
โอ้ โห